สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่สล12 รักไทย ครับ เป็นเขตทุ่งแสลงหลวง วันนี้เดี๋ยวเราจะพา เดินไปทุ่งโนนสน ก่อนอื่นนะครับ ที่หน่วยพิทักษ์อุทยานนี้จะเป็นจุดรวมพลเราจะ นั่งรถจากนี้ไปประมาณ 8-9 โล แล้วเราจะเดินเข้าไปอีก 9 กิโล เพื่อไปถึงจุด ที่พัก ก็คือทุ่งโนนสน เขตอุทยาน ทุ่งแสลงหลวง ไปครับ ตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไปกันครับ
In the night under the stars so bright, a whisper of wind, a longing deep inside. Setting sail on a sea of dreams, where nothing is quite as it seems. A dream of adventure calling out my name, guiding me through the unknown, igniting.
ครับ ทางเริ่มต้นของเรา ตอนนี้คลุกฝุ่นกันแล้ว เหมือนเสื้อจะแดงๆ <laughs> โอ้วิวข้างทาง แล้วเราจะซุยดินแดงกันไปสักระยะหนึ่งเลย ก็ดีอ่ะ
ไก่เยอะมาก สวยงามปะ
หมาป่า
ใบนี้แม่งใช้คุ้มชิบหาย คุ้มเกินคุ้ม
เริ่มเดินแล้วนะครับ ตอนนี้จุดเริ่มต้นเดินของเราเราจะเดินไปอีก 9 กิโล เพื่อจะไปถึงจุดกลางเต็นท์ ทุ่งโนนสน นี่มาดูทางเริ่มต้นครับ ทางเริ่มต้นก็ ยังเป็นแนว ราบ นี่ รถมาจอดส่งเราตรงนี้นะครับ ยังเป็นแนวราบ เจ้าหน้าที่บอกว่ามันก็จะมีดิ่งๆอยู่บ้าง ไม่เยอะ100 เมตรเองเขาบอกอย่างนั้น ไปดูกันครับ แต่ที่นี่ บอกว่าผึ้ง พวกยุงผึ้งแล้วก็ ที่สำคัญ เห็บลม ก็ขอให้ช่วงนี้มันยังไม่ ออกอาละวาด เยอะละกัน ความยากคือเรา มองไม่เห็นตัวมัน ไปลุ้นกันครับ เริ่มมุดเข้ามาในป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ จากทางโล่งๆ แต่ก็ ยังถือว่าอากาศดีอยู่ ยัง ไม่ร้อนอบอ้าว แต่ ถ้ายังอยู่ในนี้อยู่ ไปจนถึงตอน ใกล้เที่ยง ก็น่าจะร้อน ดูครับพระอาทิตย์ อ่อน เกือบ9 โมง แดดยังแรง
เกือบกิโลฮะ มันก็จะเริ่มดัน
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดพักจุดที่1ของเรา เป็นลำธารที่
น้ำไม่มีเท่าไหร่
น้ำแห้งไปแล้ว
ยังไม่แห้งมีบ้าง
มีนิดหน่อย โอเค เราจะพักกันนิดนึง เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะ ไปวัดใจกันแล้ว ดันเนิน มาดูกัน ตอนนี้ประมาณ 2 กิโลที่เดินมา โอเคนะครับ โอ้ เริ่มเหนื่อยครับ หลังจากทางจุดพักก็เป็นไปตามที่ เจ้าหน้าที่บอกไว้คือ มันเริ่ม ชัน แต่ก็โอเค ได้อยู่ ชันแบบซึมๆ ไม่ดันมาก แต่เริ่มร้อนละ อากาศเริ่มอบอ้าว เอาละครับ เริ่มชัน ทางเริ่มชัน ขึ้นมาอย่างชัดเจนแล้วนะครับ จากชันซึมๆ แต่ก็ ยังถือว่า ยังเดินได้ สะดวกอยู่ เพราะทางค่อนข้าง เปิด ชัดเจน แอบรกนิดหน่อย ฟ้าก็ครึ้มด้วยจัง นี่เป็น จุดนั่งพักของเราอีกจุดหนึ่งนะครับ บอกว่าเดี๋ยวมันจะดันยิ่งกว่านี้ <laughs> มาลองดูกัน เอาละครับ เดินต่อนะครับ ข้างหน้านี่คือเนินป่าซาง แล้วก็เนินสาวน้อย แอบไปอ่านรีวิวเขาบอกว่าป่าซางนี้ ทีเด็ดสุดละ ไปดู
สาวน้อยร้องไห้
ไปครับ ไปดูป่าซางกัน ว่าจะแค่ไหนกันเชียว พร้อมครับ ขึ้นเป้ ไปจ้าป่าซาง อุ้ย ป่าซางครับ หมดกันนิดนึง นี่ครับทางชันของเรา ไปเราจะพาขึ้น เนินป่าซาง ชันไปนู่น ไปดูครับ อ๋อก็ชันอยู่นะ พยายามเข้า
เหนื่อย
นี่ไง
ได้กินอาหาร
ช่วงสุดท้ายครับ ได้ยินแต่เสียงลมหายใจ โอ้โห
เดินขึ้นไม่ได้
แก่แล้วจ้า
ท้อแต่เงินอย่างเดียว
พ้นเนินป่าซาง มาได้สักที ประมาณ100 เมตร ที่
อันนี้ร้องไห้ได้ยังพี่
ชั นได้เรื่อง
ยังร้องไห้ไม่ได้
ยังไม่อนุญาตให้ร้องไห้
ยังไม่ถึงเลย
ยัง
เดินผ่านมา
ไปเดี๋ยวพาไปนั่งพักโขดหินข้างบน
ดีใจไหม
ฮะ เอาเรื่องเหมือนกัน
แวะพักครับ
นั่งก่อน
พักสักครู่
เดี๋ยวไปกินข้าวจุดชมวิวเนาะ
อันนี้ร้องไห้ยังพี่
ยังครับข้างหน้าครับ
จะร้องอย่างเดียวไอ้เบส
มาแล้วครับเนินชันของเรา มีสาวน้อยมานั่งร้องไห้ตรงนี้ พอประมาณแต่ไม่ร้องไห้ ผู้คนหยุดกันข้างหน้าครับแสดงว่าเรามาถึง จุดชมวิว
สามารถลงไปนั่ง
ของเราแล้ว ใช่ไหมวะ นี่คือจุดชมวิว
จุดชมวิว
จุดชมวิวนะ
จุดนี้เป็นจุดที่ 2
ครับ ชมวิวกัน นี่ วิวที่เราได้เห็นนั่นคือ หนึ่งดาว สักดอยหนึ่ง
1 2 3 4
โอเค เราทะลุออกมาถึงป่าโปร่งแล้วนะครับ จากนี้ไป ทางจะค่อนข้าง เรียบไม่ชันแล้ว ดูนี่คือทุ่ง แต่ยังไม่ใช่ทุ่งโนนสน จุดหมายของเรา โอ้ฟ้าใสมาก ไปกันต่อนะครับ นี่ด้านบนนี้ไฮไลท์ของที่นี่ก็จะเป็นพวกอารมณ์พวก ดอกไม้ นี่
อ๋อนี่ไฮไลท์เหรอพี่
ดอกอะไรก็ไม่รู้
ดอกกุหลาบพันปีนะ
ยังไม่กุหลาบพันปีสิ
อันนี้น่าจะยังไม่ถึงปีนะ
<laughs> ไปกันต่อครับ มีอีกหลายดอกให้เราไป เสาะแสวงหา อากาศดีมากข้างบนนี้ นี่นะครับหนึ่งในต้นไม้ที่เราตามหากัน เขาบอกว่าชื่อ จอกบ่อวาย เห็นไหม เล็กมาก นี่ดอกหนึ่ง เล็กและสีสดมาก ดอกไม้เยอะมากครับ อันนี้คือดอกหญ้า เยอะแยะเลย ยังกระทุ่งลาเวนเดอร์ นี่ นี่สีตอนนี้สีม่วง สวยงาม
เลอจัดอ่ะ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เลยพาออกมาชม ทุ่งโนนสน เป็นไงล่ะ โคตรสวย ฟ้าสวยมาก แล้วก็ ต้องลุ้นเลยว่าวันนี้ <laughs> ดูมันครึ้มๆมา หวังว่า ฝนจะไม่ตกนะ จะเจอฝนทุกอาทิตย์มันไม่ได้นะ ช่วงนี้เรามาศึกษาธรรมชาตินะครับ มาดูดงดอกไม้กัน นี่
ทางนี้ดอกใหญ่กว่า
นี่นะครับ ดอกสีม่วงๆ เดี๋ยวเขาไปหาก่อนว่ามันชื่ออะไร แล้วก็แถวเนี้ยมันดงของอี นี่เลย ที่เขาเรียกชื่อว่า จอกบ่อวาย จอกบ่อวาย นี่โอ้ยสวยว่ะ สวยไหมสวยไหม มันเป็นหยดน้ำ เอาไว้ดักแมลงนะครับ สวยงามสวยงาม อุ้ยแถวนี้มันดงเลย ดูดิ เอ้ยจริงแค่ดอกไม้ใบหญ้าแถวนี้ก็โคตร โคตรสวยละ เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันครับ ขอเวลาเดียว ทางไปน้ำตกนะครับ เราจะไปดูน้ำตกก่อน แล้วค่อยมา นี่เรามาจาก จุดกลางเต็นท์ตรงนู้น เดี๋ยวไปดูน้ำตกก่อนแล้วค่อยมาคิดว่าเราจะ กลับมาเอาของไปอาบน้ำไหม <laughs> โอ้อากาศดีมากข้างบนนี้ ฟ้าโคตรใส ไปครับ การเสาะแสวงหาน้ำตกนั้น ปรากฏว่าเราต้องเปิดทางใหม่ <laughs> ทางใครทางมัน เดี๋ยวจะตามเขาไม่ทัน นู่นไปกันรีบๆแล้ว หลังจากบุก ดงกันมาพักนึง เราก็ ตัดทางมาทะลุ น้ำตกแห่งทุ่งโนนสนแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ ทำไมเราต้อง <laughs> ทุลักทุเลกันขนาดนี้เพื่อจะมาถึงตรงนี้ <laughs> ดูขนาดถึงทางเข้าแล้วยังแบบ ต้องบุกบัน อย่างนี้อาบน้ำเสร็จกลับไปก็ เหงื่อแตก คันยุบยิบเหมือนเดิม ไปดูกันครับ โอ้ช่วงนี้น้ำมันน้อย นี่นะครับ คือ น้ำตกแห่งทุ่งโนนสน
เราเดินมานี่แหละ ก็เล่นไปเลยก็ได้ครับ มันจะได้เย็นๆแล้วก็
เด้อ
ไปอาบตรงนู้นก็ได้อีกทีนึง
ตรงนู้นมันไม่ไหลอะดิใช่ป่ะพี่
มันก็อย่างนี้
ซึ่ง ตรงแอ่งนู้นมันจะเยอะหน่อย ก็คือตรงจุดที่เราตั้งแคมป์กันครับ มันจะเป็น แอ่งน้ำซับ ตรงนั้นคือต้นน้ำตกที่ไหลมาที่นี่ อ๋อ ถึงว่าเขาถึงไป สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้เรากำลัง เก็บเต็นท์ เก็บข้าว เก็บของ เก็บแคมป์นะครับ เราพร้อมจะ เดินทางกันแล้ว สมาชิกของเรา พร้อมนะครับ
ขากลับเดี๋ยววิ่งลงแล้ว ปากดีแล้วกู
ภูมิประเทศของ ทุ่งโนนสนนะครับ เก็บวิวกันก่อนเดินลง สวยงามมาก เดินไม่ยาก อากาศดีมาก คนน้อยด้วย รอบนี้เรามาเจอนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ รวมๆแล้วนักท่องเที่ยว16 คน ทั้งลาน โคตรชิล